ที่สอนทำผมทรงนี้หน่อย จริงๆผมทรงนั้นนะมันเป็นผมทรงที่เราแบบมีความรู้สึกว่าเรามักง่ายมากๆในการที่มัดแล้วทำคลิปไม่รู้จะสอนยังไงเอาจริงๆนะทุกคนนี้แบบพูดเลยว่าไม่รู้จะสอนยังไงเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะคะว่าคลิปนี้จะสอนสำเร็จไหมจะรอดไหมถ้าเกิดว่าทุกคนทำได้ก็ถือว่าแพรสอนสำเร็จแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ จากช่อง PARETY Channel นะคะโอ้ไม่ได้เจอกันมาหลายวันเลยคิดถึงทุกคนนะคะ ตี 1:30ค่ะ ตอนนี้ที่แพรนั่งอยู่ตี 1:30นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสอนทำผมทรงนี้ ซึ่งแพรไม่รู้ว่าเรียกว่าทรงอะไรบางคนอาจจะเรียกดังโงะบางคนอาจจะเรียกว่าโดนัทบางคนอาจจะเรียกว่าอะไรแต่สำหรับแพรเรียกว่าทรงคนไม่สระผม ทรงของคนสกปรกแล้วก็ทรงของคนที่ขี้เกียจนะคะแบบแพรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นผมที่แบบว่าแพรมัดอย่างเงี้ยเป็นประจำจนมีหลายๆคนนะคะทักมาเยอะมากแล้วก็ไปคอมเมนต์ทั้งช่องระฆังแล้วก็ช่องแพรด้วยว่าที่สอนทำผมทรงนี้หน่อยจริงๆผมทรงนั้นนะมันเป็นผมทรงที่เราแบบมีความรู้สึกว่าเรามักง่ายมากๆในการที่มัดแล้วทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทรงที่แบบขี้เกียจมากคือไม่รู้จะทำทรงอะไรแล้วทรงนี้มันเป็นทรงกันตายของแพรเลยในเมื่อแบบมีหลายคนนะคะที่สนใจแพรก็เลยตัดสินใจทำคลิปมาสอนมัดผมทรงนี้แล้วกันนะคะง่ายง่ายเลยง่ายมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าจะง่ายสำหรับทุกคนไหมนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะ ปกติอะมันจะเป็นทรงที่แพรแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะม้วนตอนอาบน้ำหรือว่าตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันยุ่งผมมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มคืนสภาพแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าแพรยืดผมปีละครั้งนะคะแล้วก็มีที่มีคนถามมาด้วยว่าแพรเป็นคนผมหยิกเหรอไม่ได้เป็นคนผมหยิกนะคะคือเป็นผมยักษ์สมตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมหนามากๆแล้วผมมันก็เส้นใหญ่แพรก็เลยเป็นยืดปีละครั้งนะคะแต่ว่าแพรจะบอกว่าผมที่ทรงที่แพรมัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะตอนที่ยังไม่สระผมอะจะมัดง่ายกว่าเดี๋ยวมาเริ่มเลยแล้วกันนะคะก็ไม่รู้จะสอนยังไงเอาจริงๆนะทุกคนนี้แบบพูดเลยว่าไม่รู้จะสอนยังไงเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะคะว่าคลิปนี้จะสอนสำเร็จไหมจะรอดไหมถ้าเกิดว่าทุกคนทำได้ก็ถือว่าแพรสอนสำเร็จแล้วกันอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์มีน้อยแบบน้อยมากไม่ต้องใช้หวีก็ได้นะคะมีแค่ส่วนของแพรจะมียางเขาเรียกว่ายางมัดผมที่มันเป็นแบบผ้านะคะเป็นยางยืดใหญ่ๆแบบเนี้ยนี่แล้วก็จะมียางอันเนี้ยเขาเรียกยางอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันยางเล็กๆอย่างนี้นะคะคือที่บางคนนะอาจจะใช้แค่ยางอันเนี้ยอันเดียวพอแต่ว่าแพรใช้ไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่ผมหนาและผมหนักมากใช้อันเนี้ยแล้วมันจะขาดเส้นเดียวแพรก็เลยต้องใช้2แบบ2อย่างนี้เลยนะคะเพื่อความแน่นแล้วก็มีกิ๊บดำประมาณสักตัว2ตัวอะไรแบบนี้นะคะเพื่อความจัดทรงของแพรประมาณเนี้ยคือหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะเอาจริงๆง่ายๆของแพรคือ ก้มหัวค่ะ เห็นไหมอะกล้องเห็นไหมอะ เห็นไหม เห็นแหละ ก้มหัวเลย อย่างนี้นะคะปาดผมขึ้นมาแล้วก็ใช้สองมือรวบขึ้นมาเลยไม่ต้องใช้หวีเพราะว่าถ้าหวีมันจะเหมือนเป็นการตั้งใจมัดเกินไปแต่ว่าอย่างที่แพรบอกแหละว่าถ้าเกิดมัดตอนที่สระผมแล้วอ่ะผมมันจะดูเรียบร้อยไปหน่อยอ่ะซึ่งแพรก็ไม่ค่อยชอบนะคะเข้าใจคำว่าแบบเรียบร้อยไปหน่อยมันดูไม่ค่อยยุ่งเหยิงอ่ะมันดูเป็นทรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้ก็คือแบบก่อนที่เราจะมัดอ่ะถ้าเกิดใครอยากได้เขาเรียกว่าอะไรอะทุยๆอ่ะก็ดึงจัดทรงนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ผมบางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดดึงทุยๆข้างหลังเนี่ยมันจะทำให้เราดูเป็นคนที่ผมหนาขึ้นแล้วก็ตรงหัวมันจะเป็นโหนกๆมันก็จะสวยนะคะตรงไหนโหนกของผู้หญิงมันก็จะสวยอะไรอ่ะ คือตอนแรกจะมามัดให้ดูตอนที่ยังไม่สระผมก็อายไงเดี๋ยวแบบว่าขี้คงขี้ไอแบบขี้รังแคอะไรอย่างงี้ออกมาอายเขาแย่เลยโอเค ของแพรก็จะประมาณนี้แล้วก็บางทีก็มีแอบเบี้ยวเหมือนกันนะเหมือนแอบหัวเบี้ยวอะแล้วก็ใช้ยางใหญ่นะคะ มัดแพรไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมคือมัดแบบนี้ นะคะรอบนึงแล้วพอรอบที่สอง แบบนี้มัดแค่ครึ่งนึงแบบนี้นะคะ มัดแค่ครึ่งนึงอย่างนี้แล้วก็ม้วนจับยางไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะคะมือเนี้ย มือขวาจับยางไว้อย่าเพิ่งปล่อยส่วนมือนี้จับปลายผม จับปลายผมอ้อมมาข้างหลังนี้ <laughs> เห็นไหมอ่ะลำบากอะไม่มีคนช่วยนี่ก็อ้อมมาข้างหลังนะคะแล้วก็ใช้ปลายผมเนี่ยยัด เห็นไหมยัดเข้าไปในยางที่เราดึงไว้เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ต้องปล่อยนะคะ เนี่ย ผมแพรมันเส้นใหญ่ใครจะบอกว่าคนที่ผมหนาแล้วก็ผมเส้นใหญ่เนี่ยมันมัดทีเดียวมันเหมือนมันจะเป็นทรงเลยแต่เราสามารถจัดให้มันดูยุ่งได้คือแบบว่าให้ดูเหมือนไม่ตั้งใจมัดเหมือนแบบสาวเกาหลีอะไรประมาณนี้นี่คิดเอาเองนะไม่รู้เหมือนหรือเปล่าอ่ะสไตล์แพรเป็นอย่างนี้อ่ะโอเคเนี่ยอันนี้แค่รอบเดียวนะคะแต่ว่ามันจะมีเห็นปะมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันมีความเบี้ยวเราก็จัดไปนิดนึงนะคะคือแพรขออนุญาตมองจอกล้องนะคะเพราะว่าถ้ามองกล้องเนี่ยมันจะไม่เห็นหน้าตัวเอง โอเค ต่อไปใช้ยางเล็กอันนี้แพรเรียกว่ายางเล็กแล้วกันเนาะยางเล็กกับยางใหญ่ยางเล็กกับยางใหญ่นะคะ จับตรงนี้เลยนะคะจับตรงผมเราเนี่ย แล้วก็มัดทับไปอีก2ทบ ปึ๊บ มัดทับไป นี่เพื่อความแน่นเพื่อความแน่นแต่คนอื่นมัดรอบเดียวอาจจะแน่นก็ได้นะแต่ของแพรอะผมมันหนักมากค่ะหนักแบบมีน้ำหนักจนมันหนักเกินบางครั้งมัดผมนานๆก็ปวดหัว เห็นไหมมันจะดูไม่ค่อยโอเค เราจึงต้องมีกิ๊บดำนะคะเราก็จะทรงข้างหน้าก่อน <laughs> ตอนนี้เป็นทรงอะไรก็ไม่รู้นะคะอย่างนี้ ข้างหน้าเราก็ดึงนิดนึงอะไรอย่างนี้ให้ได้เข้าทรงแล้วก็ใช้กิ๊บดำนะคะ ของแพรเนี่ยแพรจะดึงลงมา ฝั่งนี้ใช่ไหม ดึงลงมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้กิ๊บติดมันก็จะดูสวย ปึ๊บ จะดูแบบนี้แล้วก็ดึงข้างนี้ออกมาให้มันเท่ากัน แล้วก็ดึงลงมา เอามาลงมานะคะถ้ากิ๊บ2ตัวไม่พอเนี่ยก็ใช้หลายๆตัวก็ได้นะคะ เห็นปะของแพร2ตัวไม่น่าพอของแพร2ตัวไม่พอนะคะคือบางวันมันก็พอบางวันมันก็ไม่พออย่างที่บอกทุกคนว่าไอ้รูปทรงผมบนหัวของแพรเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยมันแล้วแต่แบบมันแล้วแต่มากเลยว่าวันไหนจะมัดแบบไหนแต่หลักๆก็คือแบบวิธีการนะคะก็คือประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบว่าอาจเข้าใจไหมเพราะว่าแพรไม่เคยสอนใครอ่ะมันถนัดด้วยมือของตัวเองอะทุกคนโลกสวยด้วยมือเราผมสวยด้วยมือเราประมาณนั้นนะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยอย่างที่แพรบอกว่า เราจะจัดทรงยังไงก็ดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเหมือนให้มันแบบไม่ได้ตั้งใจมัดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมมันทุยๆฟูๆนิดนึงอะไรแบบนี้คือจริงๆทรงเนี้ยจะบอกว่าเป็นทรงที่กันตายมากเป็นทรงที่กันตายมากๆในวันที่ไม่ได้สระผมจริงๆสอนแล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าลองทำแล้วยังไม่ได้ก็ลองแบบว่าวนๆทำดูนะคะถ้าเกิดว่าแบบว่าชอบทรงผมแบบแพรแล้วขอบคุณด้วยนะคะที่แบบว่าสนใจแล้วก็อยากให้แพรมาสอนว่าทำผมทรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะมีคนให้สอนจริงๆนะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนตอนแรกว่าจะทำแบบคิดว่าการแบบสอนผมทรงผมแค่นี้มันอาจจะแบบ3นาทีแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะเกิน3นาทีไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติแพรแบบว่ากอให้มันเร็วๆแพรกลัวว่าจะดูไม่ทันนะคะแพรกลัวว่าทุกคนจะดูไม่ทันหรือแบบว่าทำไม่ทันอะไรเงี้ยก็เลยตัดให้มันแบบกระชับแล้วก็ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ให้เข้าใจกันมากที่สุดนะคะโอเคไหมโอเคแพรก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากทำผมทรงนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยแพรจะมาทำอะไรให้ดูอีกนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Dance, dance, dance.